จ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ด หมูยอ ใครทำไม่เป็นก็ คนบ่มีฝีมือก็เฮ็ดได้ คนบ่เคยเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดได้หมูยอสูตรนี้บ่ต้องปรุงอะไรมากมาย ไปซื้อผงหมักแหนมของโลโบมาค่ะหนึ่งซองนะคะ หนึ่งซอง ใส่เข้าไปค่ะผงแหนมของโลโบนะจ๊ะหนึ่งซอง เทลงไปเลยจ้า ผงแหนมเนืองนะคะผงแหนมเนือง ผงหมักแหนมเนือง หนึ่งซอง ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ละลายเครื่องปรุง สำหรับหมูสับนะคะหมูบดซื้อมาแล้วเอาแช่ช่องฟิตไว้ให้มันเย็นๆนะคะ ให้มันเย็นๆเดี๋ยวเรามาผสมเครื่องก็จบ สูตรนี้ไผเฮ็ดหมูยอบ่เป็นไผเฮ็ดลูกชิ้นบ่เป็นบ่ต้องไปยาก ตามนี้เลยจ้ะ ง่ายสบายแค่นี้นะคะ ไม่ต้องเพิ่มน้ำนะคะ รับรองว่าออกมารสชาติได้เหมือนโรงงาน เหมือนมืออาชีพเหมือนโรงงานเฮ็ดเลยจ้ะ จากนั้นแม่น้อยก็จะเอาหมูที่แช่เย็นมากหมูครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลต่อหนึ่งซองนะคะ นี่เลยง่ายๆคุยขออภัยค่ะ ใส่หมูลงไป มือล้างแล้วนะจ๊ะ ใส่หมูลงไปกระเทเครื่องปรุงที่เขาผสมน้ำไปแล้วลงไป ง่ายมาก ใครทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้แล้วจะเด้อสูตรนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดู แซ่บแล้วก็ได้รสชาติ เหมือนโรงงานทำ ขอบอก อร่อย รสชาติเป๊ะๆเหมือนเขาซื้อหมูย่อเขากินเลยจ้ะ เนี่ยแค่มีหมูบด แล้วก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ ซื้อหมูบดที่เขาบดมาแล้วนะคะ ว่าต้องใส่เครื่องมาบดอีกก็ได้นี่เอาหมูบดที่เขาทำมาแล้วนี่มานวดใส่อย่างเดียวเลย ไผว่ามีเครื่องปั่นก็เฮ็ดได้นะคะไปซื้อหมูสำอ่าหมูบดสำเร็จมา ซื้อผงโลโบแหนมเนืองมากค่ะ สูตรนี้แม่น้อยเฮ็ดแล้วมันแซ่บ แม่น้อยก็เลยนำมาบอกต่อนะคะ สูตรนี้เราจะปั้นเป็นลูกชิ้นก็ได้นะคะ หรือเราจะทำเป็นแหนมเนืองก็ได้หรือเราจะเฮ็ดเป็นหมูยอก็ได้นะคะวันนี้จะทำเป็นหมูยอ แล้วกะสิบ่หนึ่งนะคะสำหรับไผที่บ่มีหม้ออบกะหนึ่งเอานะคะแต่มื้อนี้แม่น้อยจะอบในหม้ออบนะคะ ใส่เวลานวดค่ะ นวดให้เหนียวนะจ๊ะ มันจะเสียเวลาตรงความนวดในนิดหน่อยแต่รับรองแล้วแซ่บจริง เครื่องผสมเขาเป๊ะเวอร์เลยค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย นวดให้เหนียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ในตู้ช่องฟิตอีกสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็มาห่อกันค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยขอนวดแป๊บหนึ่งนะคะมันเสียเวลาพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ จะได้แล้วค่ะสำหรับผู้ใดที่มากินหมูย่อใส่หนังนะคะ ให้ซื้อหนังหมูมาต้มให้สุกแล้วหั่นหั่นหั่นแล้วจังมาผสมเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคนที่มักหมูยอใส่หนัง เพิ่มหนังหมูลงไปได้เลยจ้ะแต่ต้องต้มให้สุกก่อนเด้อ อันนี้ถือว่าได้แล้วค่ะ เพราะว่านวดแล้วมันบ่ติดมือนะคะ เอาละแม่น้อยก็จะใส่ถ้วย เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาห่อกันต่อจ้า เอาละจ้ะได้เวลาแล้วจ้ะ เย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ ห่อกันไปเลยพี่น้อง มาห่อกันเลยค่ะ สิเอาจักห่อก็ว่ากันไปนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โหอย่างเย็นเลย สิเอาหมูยอก้อนใหญ่ก้อนน้อยอยู่ที่พี่น้องเลยเด้อจ้ะเด้อ อยู่ที่พี่น้องเลย ง่ายๆเลยเนี่ย บิดหัวบิดท้ายให้แน่นค่ะ ปื๊ด ปื๊ดได้แล้วหนึ่งก้อน อยู่ที่เรานะคะจะเอากี่ก้อนก็ว่ากันไป อุ้ยเหนียวดีขนาดพี่น้องเลย จ้า หมุนกันไปเลย หมูยอ หมูยอโฮมเมดทำเองกินเองนักเลงพอนี่ไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมาย ไม่หน่อยจะได้ประมาณสี่ก้อนค่ะ ฉีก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 เข้าไปเลย ประมาณสี่ก้อน นี่ไปเลยแบ่งครึ่ง รูดลงมากำกำให้มันออกจากกันมันไปน้ำกัน หมุนตูดตูด ปิดท้าย เนี่ยอยู่ที่เราหมุนนะจ๊ะ นี่ง่ายบอกพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดกับเขาวบ่เป็นก็เฮ็ดได้จ้ะ ใครๆก็ทำได้นะจ๊ะสูตรนี้ เนี่ยอยากใส่หมูย่ออยากเป็นหมูย่อหนังหมูย่อหูหมูก็ได้ค่ะ เพียงแค่พี่น้องต้มให้สุกแล้วหั่นใส่เลยนะคะ เอาละ ปิดหัวปิดท้ายปึ๊บ อบค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยกลับกล่องก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอาละจ้ะ ใส่หม้ออบลงไปเลย ผู้ใดบ่มีหม้ออบนะคะ ก็ใช้การนึ่งนะคะ แต่นี้จะอบเอา พลึบ เปิดไฟร้อยแปดสิบค่ะ อบไปเลยแม่น้อยตั้งไว้สิบห้านาทีนะคะ อบจนสุกแล้วเรามาดูกันเด้อ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะแม่น้อยอบแค่สิบห้านาทีนะคะ ไฟร้อยแปดสิบเห็นบ่คะ น่ากินบ่จ๊ะหมูยอของแม่ยายน้อยนี่ เด้งดึงจ้ะเด้งดึงจ้า เนี่ยเด้งงาม แซ่บด้วยนะคะ รสชาติพอดีเป๊ะเวอร์เลยนะจ๊ะ ลองไปทำดูนะจ๊ะหมูยอ ใครๆก็ทำได้ว่ามีฝีมือก็เฮ็ดได้ ไม่มีความรู้เรื่องอาหารก็ทำได้เห็นไหมคะ นี่แม่น้อยอบเอานะคะ ไม่ต้องนึ่งไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องอบก็ต้อง นึ่งเอาเด้อจ้ะเด้อเห็นบ่นี่ มาดูภาพสูงสีน่ากินไหมว้ายเอาละจ้ะลองมาทำเบิ่งนะคะ รับรองว่าแซ่บชัวร์บ่มั่วนิ่มแน่นอนจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ